ก่อนทำนะคะ เห็นไหมคือตอนแรกเราก็มองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรคือตาโตอยู่แล้ว แต่มันไม่เป็นธรรมชาติ ตอนนี้ก็แบบมองตาผู้ชายแล้วหวานค่ะ เวลาที่เราแสดงอารมณ์อะตาสำคัญมากเลยนะ ตาเก่ามันแข็งมาก
แผลนิดเดียวมากนะครับผม
ใช่ ไม่ถึงเซนอะ
นิดเดียวนิดเดียว
ประมาณเซนหนึ่งปะ
ใช่ครับประมาณเซนหนึ่ง
แต่คือที่นี่เหมาะกับเบ้าตาคนไทยค่ะ เหมาะกับเบ้าตาคนไทยที่สุดแล้ว แล้วก็แบบทำมาแล้วโหงวเฮ้งดีด้วย เหมาะกับเราเข้ากับเรา วันนี้วันที่ 5 แล้วนะคะสำหรับการทำตานะคะ คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะกลัวกลัวเพราะอะไร เป็นคนที่มีตาสองชั้นอยู่แล้ว แล้วก็ตาโตอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยที่ว่าเราทำงานเราใช้หน้าทำงานเห็นอย่างนี้ใช้หน้าทำงานนะคะ คือเราต้องติดสติกเกอร์แบบทำตาสองชั้นตลอด พอติดติดติดไปนานๆเนี่ยนะคะ มันทำให้หนังตาเราเหี่ยว แล้วมันจะเป็นริ้วๆริ้วๆริ้วๆอ่ะ แล้วแบบตาก็โบด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าได้มามีโอกาสนะคะมาพบอาจารย์ชลธิศนะคะ ก็เลยบอกอาจารย์คะแบบว่าหนูขอหวานๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ตายังโตยังหวานเลยอะคือตอนแรกอะเรามองว่าตาเราไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้พอมาทำแล้วเอารูปafter ไปเทียบกับรูป before คือต่างกันเยอะมาก ตาเก่าแบบตาแข็งมากนะคะ มองคนนี่คืออะไรอะแบบเหมือนจะตบอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วแบบเราไม่ได้เหวี่ยงแต่คือสายตาด้วยที่แบบสายตาเราไม่ได้เป็นมิตรนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือบอกพี่ช่างภาพว่าฟุ้งฟิงให้หน่อย ไม่เลย ไม่ได้เห็นใจฉันเลยนะคะ นี่เราให้ดูค่ะ ให้ดูตาค่ะไม่ได้ให้ดูหน้าผากถึงจะเด่นหน่อยนะคะศูนย์เอานี่ อันนี้คือ ก่อนทำนะคะ เห็นไหมคือตอนแรกเราก็มองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร คือตาโตอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เป็นยังไรจะเด้แต่มันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าเวลาพูดไปแล้วเขาก็เฮ้ยอะไรอะไรเออสติกเกอร์ใหญ่มากนะคะแทบจะติดทัดหูมาอย่างนี้เลยค่ะสติกเกอร์ค่ะ คือแบบเราอยากให้ชั้นตาชัดไง ทีนี้ปุ๊บพอหลังทำเสร็จทันทีนะคะ นี่ดูหวานมาก แล้วทำเสร็จปุ๊บ แต่งหน้าเลยกรีดอายไลเนอร์คือแบบไม่ต้องกรีดหนาๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนอายไลเนอร์แท่งหนึ่งค่ะ ใช้ได้ 2 วันค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้ 2 เดือนอยู่นะคะ ก็แบบกรีดเลยแล้วก็แต่งหน้าออกไปกินข้าวได้เลยค่ะ คือไม่บวม แล้วก็ตลอดระยะเวลา 3-4 วันนี้นะคะ คือแบบแทบจะดูไม่ออกเลยว่าทำตามา แล้วก็แฟนคลับที่อยู่ใน Facebook นะคะ ป้าดบอกว่าตาเนี่ยงามแห้งอยากไปทำมากนะคะ สวยงามมากหวานมาก เดี๋ยว อันนี้ในคลินิกธีรพรใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูช่วยแชร์ นี่ ซิได้แบบว่าให้ FC ใน Facebook เบิ่งด้วยค่ะ คือ2 อาทิตย์นะคะสำหรับทำตากับอาจารย์ชลธิศนะคะ ดูทำตาให้ดู
เป็นไงทำไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเฮงอ่ะ เอาตรงนะตั้งแต่ทำตามานะคะคือแต่ก่อนจะเป็นคนที่ตาแข็งมากทำแล้วแบบเหมือนเวลากล้องเข้ากล้องอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบหน้าเหวี่ยงตลอดเวลาซึ่งเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้เหวี่ยงเราไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าใครแต่ด้วยที่ว่า ตาเราเป็นคนตาแข็งแล้วก็แบบด้วยที่ตาแข็งแล้วจมูกโด่งมันก็ทำให้แบบ คือกระเทยเอาตรงๆคือกระเทยแห้งแต่ว่านะคะ อาจารย์ชลธิศทำให้แบบตาดูหวานแล้วก็ดูมั่นใจเพราะว่าเวลาที่กล้อง close up มาใกล้ๆอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นเพราะว่าตามโตขึ้นแล้วตาหวานมากนะคะพอแล้วไหม นะคะนี่ดู อันนี้ก็แทบไม่ได้แต่งคือแต่ก่อนอะ ไม่แต่งตาได้ไหมได้แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนหลุม เหมือนแบบเหลืองจีนอะไรอย่างงี้คือแบบเฮ้ยอะไรทำไมเธอเหมือนพระจังคือเพื่อนก็จะทักอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้นะคะแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเพราะว่าอะไรตามันเป็นสองชั้นอยู่แล้วนี่เห็นบอเห็นบอตาง่ามแห้งเนี่ยพ่อเป็นพี่น้องว้าย แล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในค่ะ เราอยู่ที่ธีรพรคลินิกแล้วนะคะ มาให้ดูบรรยากาศข้างในเลิศบอไม่ต้องทักสีผมค่ะเปลี่ยนทุกวันจริงๆเป็นทุกวันวันนี้ มา follow นะคะ ไม่ใช่ follow Facebook ค่ะหมายถึง follow ตาค่ะเห็นว่า คือแบบ อันนี้มันสองอาทิตย์แล้วเอาไม่มีใครตบให้กูเลย แบบกูเล่นคนเดียวนี่แหละเดี๋ยวจะของอาจจะสนุกจังเลยอะไรอย่างงี้ คือแบบ คุณหมอนัดอะเอาตรงๆไหม3 วันนี้คือต้องมาฉีดยาทุกวัน มาไหมให้ทาย
เป็นอะไรทำไมต้องฉีดยาครับ
คือแก้อะไรนะ แก้อักเสบเหรอเออ
เซฟลดบวม
นั่นแหละแก้อักเสบจ้าถามว่ามาไหมบอ
ลดบวม
นี่ขนาดแบบว่าเราไม่มานะตาเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ตอนที่ตัดตาตัดไหมอะ
ตัดไหมตัดไหมไม่ตัด
คุณหมอเหรอ
กลับไป
ตา
เดี๋ยวไหม
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมคือ เราก็คิดว่าแบบมันก็คงจะแบบเฮ้ยกรรไกรอะไรอย่างงี้ตัดปั๊บแบบเจ็บมากเพราะว่าเราเคยตัดไหมจมูกแล้วมันเจ็บมากแต่ว่าตัดไหมตาไม่เจ็บเหมือนแบบสะกิดสะกิดแหละแล้วมันก็ดึงออกเลยแต่คุณหมอบอกว่าทำไมตามอถึง คือตัดยากแผลใช่เพราะว่าเลือดมันไปกังด้วยความที่หนึ่งเราไม่ล้างแผล
ช่วยแปลหน่อยได้ปะ
ใช่
เผื่อบางทีซาวแขกแล้วฟังไม่ออกเออเลือกไป
ขอซับไตเติลก่อนซับไตเติล
คือ
กลางคือ
เลือดมันมาเกาะตามไหมอะค่ะ
อ๋อ
คือเลือดมันมาเกาะกรังอะค่ะเข้าใจป่ะคะ ไม่ใช่แปลว่ากับปะการังค่ะ นั่นแหละแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบมันแกะยากขนาดนี้อะไรอย่างงี้ก็แบบอ๋อหนูไม่ล้างแผลค่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสะอาดค่ะว่าแบบน้ำก็ยังไม่อาบเลยค่ะ เอาตรงๆนะก็ทำมาคือยังไม่ตัดไหมเลยอะเงินเข้าทุกวันทุกวันทุกวันเข้าจะแบบว่าเฮ้ยอะไรยังไงเสียภาษีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื
คือจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลามาตัดไหมเป็นไงเหตุผลฟังแบบชิคๆมาเพราะทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแต่ว่าเรามาตัดไหมแล้วก็มา
ม
follow แล้วก็ไม่ได้มาวันนี้2 อาทิตย์แล้วค่ะในรอบ2 อาทิตย์นะคะคุณหมอก็แบบก็โอเคแผลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ หวานด้วย ตา แต่ก่อนมองตาผู้ชายแค่แบบอะไรอยากกระเทยมองหล่ออะไรอย่างงี้ตอนนี้ก็แบบมองตาผู้ชายแล้วหวานค่ะ
ไม่ได้
เขินเองเพื่ออะไรงงไม่รู้ค่ะ เวลาที่เราแสดงอารมณ์อะตาสำคัญมากเลยนะตาเก่ามันแข็งมากเรื่องแบบการ acting อย่างเงี้ยมันได้แค่โกรธอะแค่โกรธแล้วก็เหวี่ยงแค่นี้อะคือแบบอะไรที่มันเป็นน่าสงสารตาเราห้อยนี่ทำไม่ได้เลยจริงๆทำได้แค่อารมณ์เดียวคือโกรธแล้วก็เหวี่ยงแต่ว่าตั้งแต่ทำตามานะคะคือมันเหมือนกับเราแบบ ตาเราเบิกกว้างขึ้นแล้วก็ตาสองชั้นชัดขึ้นแล้วมันหวานเวลาที่แสดงอารมณ์นะคะมันสามารถแสดงได้หลายอย่าง
ในก อันไหน ขอดูตาใกล้ๆหน่อยครับ
ยอดแบบ เป็นไงคะสวยไหม ไม่ห้ามเลยเหรอปวดตาแล้ว
อ่ะหลับตาหลับตาโชว์หน่อยดูแผลหน่อยแผลนิดเดียวมากนะครับผม
ใช่มันประมาณ3 มิลมั้งไม่ดูไม่ถึงเซนอะ
นิดเดียวนิดเดียว
ประมาณเซนหนึ่งปะ
ใช่ครับประมาณเซนหนึ่ง
คือบางคนเห็นบางคนไปกรีดยาวมา ไม่รู้อะ แบบ
ยาวไงก็จะไม่สวยไง
แผงใช่มันดูแบบเป็นปลอมๆไปเลยนะ
ใช่
อันนี้มันธรรมชาติมันเหมือนแบบว่าเราติดแบบตาสองชั้นอะไว้ตลอดเวลา
ราคาตอนนี้อาจารย์บอกเริ่ม 25,000
จริงๆแล้วคือไม่ต้องแต่งหน้ามันก็สวยอะ โอ้โห
ราคา
เฮ้ย คือแบบ คือดีอะ
สวย
ราคานะคะจะอยู่มันจะมีราคาเริ่มที่35,000เคสแก้55,000แล้วก็75,000แล้วก็150,000 150,000จะเป็นอาจารย์ชลธิศนะคะแล้วก็มอก็ให้อาจารย์ชลธิศทำแต่ว่าถามว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยไปทำตามมา150,000ทำไมไม่ไปเกาหลีอะ อ้าว เอาตรงนะเพื่อนไปทำเกาหลีหลายคนแล้วแต่คือด้วยแบบพื้นฐานของผู้หญิงไทยที่แบบเป็นคนตาโตอยู่แล้วแต่บางทีตาดุหรือว่าตามันไม่ชัดอย่างเงี้ยถ้าไปทำที่เกาหลีคือผู้หญิงเกาหลีจะเป็นแบบหมวยๆใช่ปะมันทำแค่ชั้นตาเล็กๆมันก็โอเคคิ้วๆแต่ว่าปีเดียวก็หลุดแล้ว แต่คือที่นี่เหมาะกับเบ้าตาคนไทยค่ะเหมาะกับเบ้าตาคนไทยที่สุดแล้วแล้วก็แบบทำมาแล้วโหงวเฮ้งดีด้วยเหมาะกับเราเข้ากับเราสวยไม่ใช่แบบว่าจะเป็นบล็อกเดียวกันเพราะว่า คือบางทีอ่ะบางคนใช่ไหมคะไขมันตาคือเขาเรียกคนตาโปนใช่ไหมแล้วแบบทำมาแล้วเฮ้ยมันเป็นยิ่งแข็งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่คือชอบเทคนิคตรงที่ว่าถ้าคนที่มีไขมันหนังตาเขาแบบจะเติมให้แล้วก็ถ้าใครมีเยอะเขาก็จะดูดออกให้คืองานละเอียดค่ะคือทำมาแล้วสวยแล้วดีแล้วเหมาะกับเราด้วย อะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่า 35,000 กับ 75,000 ต่างกันยังไงนะคะก็เหมือนแบบว่า ความละเอียดแล้วก็ไหมจะใช้ไหมคนละแบบใช่ไหมคะคุณทีม
ใช่ครับผม
ก็เหมือนแบบการเย็บผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ว่าแบบมันจะละเอียดกว่ากันอะไรอย่างนี้
ยิ่งไหมเส้นเล็กแผลก็ยิ่งเล็กนะครับ
ใช่ไหมที่เล็กแผลเล็กมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ นี่ให้ ดูนะคะ before คือตาจะแข็งๆ เนี่ยดูเห็นไหม เอาตรงไม่แต่งหน้าตาเหมือนกระเทยอะเพราะว่ามันแข็งมาก เนี่ยแล้วดูหลังทำ หวานนะเธอ
ก่อนทำ
เธอดูสิ
กับปัจจุบันเลยครับ
หวานไหมแล้วดูตอนนี้
อื้อหื
ปึ๊บ
อ
นี่ไม่ได้แต่งหน้าแค่ขีดอายไลเนอร์นิดเดียว อะไรก็ไม่ได้แต่งแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ได้แต่งหน้านะ เละมาก จริงๆแล้วคิดดูว่าถ้าเราแต่งหน้าแต่งตาตาจะฉ่ำขนาดไหนนะคะ ไม่อยากจะเมาส์เลยอะ